สวัสดี วันนี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะพาทุกคนไปเขาคิชฌกูฏพิชิตเขากัน นาคานาคีเราพิชิตมาแล้ว เขาคิชฌกูฏเราก็ห้ามพลาดกันนะจ๊ะ ซื้อตั๋วก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นรถกันเลยนะคะ นี่จ้า ตอนนี้นะจ๊ะเรากำลังจะขึ้นเขาคิชฌกูฏไปกัน เย้ นี่จ้าขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับถึงแล้วจ้า เดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นกันนะคะ ว้าวทางขึ้นอันแรกนะคะ ถึงแล้วจ้า อนุโมทนาบุญนะคะ ขอให้ใครเห็นก็ขอให้ได้บุญกุศลยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ อันนี้นะคะ ทางไปผ้าแดงจ้า
ไปบวงสรวงตัวลงไปถึงประมาณ2 ถึง
ถึงแล้วผ้าแดง เย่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 สุดเขต